เลเซอร์พลังงานต่ำจาก HairMax ช่วยให้เส้นผมหนาขึ้น แข็งแรงขึ้นได้อย่างไร ด้วยการทำงานของเลเซอร์ช่วยกระตุ้นให้มีการสร้างพลังงานมากขึ้นในระดับเซลล์ ส่งผลให้เซลล์รูขุมขนและรากผมทำงานได้ดีเต็มประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตที่หนังศีรษะ ส่งผลให้รากผมมีการแลกเปลี่ยนสารอาหารและออกซิเจนได้ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้จำเป็นต่อการเติบโตและความแข็งแรงของเส้นผม และยังช่วยลดการอักเสบที่หนังศีรษะ ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดผมร่วง ผมบาง รวมทั้งการอักเสบที่เกิดจากการปลูกผมอีกด้วย ซึ่งเลเซอร์จะช่วยในการลดการอักเสบและสมานแผลให้หายไว ดังนั้นจึงส่งผลให้ภาพรวมของหนังศีรษะของเราแข็งแรงมากขึ้น จากกลไกที่กล่าวมาทำให้ผมร่วงลดน้อยลง ช่วยให้ผมงอกใหม่ได้ดีขึ้น และกระตุ้นรูขุมขนที่อยู่ในระยะพักตัวให้กลับมาทำงาน ทั้งหมดนี้จึงส่งผลให้เส้นผมกลับมาหนา และแข็งแรงได้มากขึ้นนั่นเอง